สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กับผมครับจินดั้มซิ่งครับ งั้นแน่มือตุกตุกได้คลังมาบอจะนำหน้าหนู อุ้ยเยอะมากครับ60 กว่าไร่ดูนะอุ้ยถึงอู้นะ ของเกทั้งหมดเลยครับ อันนี้มาดูพนักงานก่อนนะ มารีวิวก่อนอุ้ยวันนี้
มูจ่า
นี่
เอ้ยตาย
แม่ก็มารีวิวตุกตุกคิว
ทุน
คิวกบาล
เขียวแต่หัว
นี่ก็มาทีมงานไดคลัง นี่มารีวิวตอนนั้นยังสราดอยู่นะ ตอนนี้เบิดเข้าหมดแล้วตุกตุกคันนี้ มาดูครับนี่เครื่องประมาณแรงลูกพี่
14เพลง
14แรงแต่มีอันเดียว
เพราะว่า เอาของอะไรคูต้าเยอะ
อ๋อเครื่องนอก
เครื่องนอกโกลเด้นโบ
โอ้มารีวิวก่อนมารีวิวก่อน แป๊บเดียวแป๊บเดียว ร้านของท่า อันนี้นู่นจากกีกุยกระโตมอันนี้ข้างมูเล่เท่าไรข้างบนน่ะ
ข้างบนน่าจะ4 นิ้วครึ่ง
4 นิ้วครึ่งข้างล่าง
น่าจะ7
4 กับ 7ครับเป็น21แรง นี่ก็เกียร์นี่
สเปียนยักษ์สะพานยักษ์
ใช้เปลี่ยนอันนี้ข้างบน4 ครึ่งนี่3 ครึ่ง
4วะ3 เลย
4 3ครับ
ไม่เด้ไม่3ได้4ได้
4ครับข้างล่าง7บวกกันนี่แรงมาก็ดูแนวทางมาเอาไปไหนให้
เราได้สตาร์ทเดินได้
ไดสตาร์ทยังไม่ใส่ใส่โกโก้ไปก่อนนะ
ใส่แต่สตาร์ทมือ
สายนี้ก็ใช้มือมืนไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็ รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเขาจะคงจะเรานาน ก็ไม่ได้ดูตอนบางคนหรอก ก็ฝากติดตามผลงานครับจินดั้มซิ่งยังไม่ดังครับ ก็ประมาณนี้ครับผม หมายเด็กยังใหม่อยู่ช่องใหม่อยู่ครับยังไม่นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่อยากทำรถเกษตรไว้คนเองก็ประมาณนี้เลยดูแนวทางได้ครับ ต้องทำข้างหน้าให้มันโล่งๆนะครับไม่ต้องทำให้มันเกะกะครับ เวลาเสียอะไรจะถอดง่ายครับดูคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เวลาพวกนี้เสียก็ถอดง่ายเลยครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวท่านใดอยากชมก็จะมารีวิวต่อเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวจะ เจ้าของงานริ่งครับ เกียร์2 ลูกนะครับสำหรับคันนี้ สายบรรทุกโดยตรงนู่น ข้างล่างก็ใส่ไตรลมทำรีวิวต่อนิดนึงก็ได้มา เพื่อไม่การเสียเวลานี่ โทนี่ต้องแบบโล่งๆครับจะได้วิ่งดี ก็บรรทุกก็แนะนำให้ใส่2 อันอย่างนี้นะครับ ไตรลมใช้ได้แล้วโป๊ดโป๊ดโป๊ดนะครับผม ก็คันนี้ทุก 3 ตันครับสบายๆครับ ต้องเสริมอย่างนี้นะทำตามได้นะครับ นี่ดูแนวทางได้ครับสำหรับวันนี้ก็ จะมารีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็มีข้อถามก็เดี๋ยวจะลงให้ดู เรื่อยๆนะครับ ว่าตรงนู้นทำแบบไหนครับ เดี๋ยวมา ลงต่อให้ชมคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ครับไม่มีอะไรมาก เกียร์2ลูกก็ระบบ เดินเบา สบายหายห่วงครับสำหรับคันนี้เกียร์ยาวๆตัวเสริมตัวหลัก จบ บัตร คลิปนี้ให้บัตร ขอบคุณ FC ที่ตามรับชมนะตัวให้บัตร